พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Hugisland เกมนี้เป็นเกมมือถือแนวสร้างเมืองปลูกผักทำฟาร์มแปรรูปวัตถุดิบเอาไปขายนั่นเองครับ โดยจุดเด่นของเกมนี้เลยก็คือความน่ารักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครเอ่ยหรือว่าผู้ช่วยที่อาศัยอยู่ในเมืองของเรา นอกจากนี้ยังมีเนื้อเรื่องมีมินิเกมต่างๆรวมไปถึงการชวนตัวละครไปดินเนอร์อะไรแบบนี้ก็ทำได้นะ สำหรับวิธีการเล่นนะครับก็ไม่ยากเลยครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายได้เลยครับโดยเฉพาะที่เป็นอันแรกสุดนะครับอันนี้จะเป็นภารกิจหลักเขาจะบอกเลยว่าให้เราไปทำอะไรบ้างเช่นให้ไปสร้างสิ่งก่อสร้างขึ้นมาให้ไปเลี้ยงสัตว์ให้ไปปลูกผักอะไรแบบนี้ก็ไม่ยากนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละส่วนกันละกันนะครับสิ่งแรกที่ท่านผู้ชมจะได้ทำก่อนเลยก็คือเรื่องของการปลูกผักง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าผักปลูกเสร็จเรียบร้อยแตะที่ผักได้เลยแล้วกดเคียวเกี่ยวข้าวแล้วก็สไลด์เอาคุณคุณไหมเออนั่นแหละนะเหมือน Hay Day เลยนะครับผม Hay Day นี่เรียกได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกการเก็บผักการปลูกผักแบบนี้เลยส่วนการปลูกผักก็เหมือนกันนะครับคลิกเข้าไปได้เลยแล้วเราก็เลือกได้นะครับว่าเราจะปลูกอะไรแต่ว่าอาจจะต้องดูนิดนึงนะครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยต้องการสิ่งใดมากเป็นพิเศษก็อาจจะสร้างอันนั้นมาก่อนได้เลยนะครับผมโอเคทีนี้แปลงปลูกผักถ้าเกิดว่าไม่พอทำยังไงดูด้านขวาล่างนะครับมันจะมีคำสั่ง building list อยู่นะครับแตะเข้าไปได้เลยครับถ้าเกิดว่าเลเวลเราสูงขึ้นเนี่ยเราจะสามารถสร้าง field หรือว่าที่เพาะปลูกได้มากขึ้นครับก็กด place ได้เลยแล้วเราก็เลือกตำแหน่งให้เรียบร้อยนะครับส่วนที่มันเป็นรูปสีฟ้านี่คือการหมุนนะก็ไม่รู้จะหมุนทำไมก็กดถูกไปเลยก็ได้ครับเนี่ยแหละสร้างได้กี่อันก็สร้างไปเลยนะครับผม ส่วนสิ่งก่อสร้างอื่นๆก็ไม่แตกต่างกันครับเมื่อเลเวลสูงขึ้นเราก็สามารถที่จะไปสร้างได้ที่รถเข็นนั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้ผมสร้างเพิ่มไม่ได้แล้วต้องเลเวลเก้าก่อนนะครับถึงจะสร้างเพิ่มได้อีกคำถามต่อมาคือแล้วเราจะทำให้เลเวลสูงขึ้นได้ยังไงเราก็เล่นแบบนี้นี่แหละครับไปเรื่อยๆปลูกผักนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการแปรรูปวัตถุดิบด้วยนะครับผมก็เวลาที่เราเก็บผักมาเนี่ยมันจะอยู่ในโกดังแล้วเราก็จะมีเครื่องมือที่ใช้ในการแปรรูปวัตถุดิบหลายอย่างนะครับอะดูทีละอันก็ได้อย่างเช่นอันนี้ก็จะเปลี่ยนข้าวให้กลายเป็นแป้งนะครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วอย่าลืมมากดรับที่ด้านซ้ายด้วยนะโอเคอันนี้ก็สร้างไปได้เลยครับอันนี้ต้องใช้เวลาเนาะแล้วมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีไอเทมมากเพียงพอก็อัปเกรดได้เลยส่วนอันต่อมา feed mill หรือว่าที่ทำอาหารสัตว์นั่นเองนะครับผมช่วงแรกเรามีแค่ไก่เท่านั้นนะครับก็อย่าลืมทำรอไว้ด้วยเนาะส่วนอันต่อมานะครับจะเป็น Sugar Factory หรือว่าการแปรรูปอ้อยให้กลายเป็นน้ำตาลเดี๋ยวจะใช้ในการทำอาหารต่อไปในอนาคตส่วนอันต่อมาเบเกอรี่นะครับเดี๋ยวเราจะทำเบเกอรี่ส่งให้กับเรา เอ็น พี ซี ที่อาศัยอยู่ในเมืองนะครับผมส่วนอีกอันนึงคือ Corn Workshop นะครับผมอันนี้ก็คือการแปรรูปข้าวโพดให้กลายเป็นน้ำมันข้าวโพดนั่นเองครับส่วนการเลี้ยงสัตว์ท่านผู้ชมก็ต้องทำเล้าไก่ขึ้นมาก่อนใช่ไหมอ่ะแล้วก็ต้องซื้อไก่ด้วยนะก็คือกดตัวนี้ได้เลยจะเป็นการซื้อไก่ครับเบื้องต้นก็จะจุได้แค่สองตัวเท่านั้นนะครับพอเรามีอาหารครบเรียบร้อยแล้วเราก็กด feed ได้เลยแล้วเราก็รอประมาณสิบห้านาทีเพื่อที่จะมาเก็บผลผลิตนั่นเองครับลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้มันจะมีระบบ partner ด้วยนะครับก็คือ เอ็น พี ซี ที่จะปรากฏมาตามเนื้อเรื่องก็คือเราเล่นไปเรื่อยๆมีบทเปิดขึ้นมากเรื่อยๆเนี่ยก็จะมี เอ็น พี ซี มาอาศัยอยู่ที่เมืองเราและพวกเขาเนี่ยสามารถช่วยงานบ้านเราได้ด้วยนะครับอย่างเช่นน้องผมชมพูที่เข้ามาในเกาะของเราเป็นคนแรกเนี่ยสามารถที่จะเอามาใช้ในการช่วยเลี้ยงไก่ได้ดูด้านซ้ายล่างมันจะมีรูปการ์ดของเธออยู่ใช่ไหมครับนั่นแหละเราแตะเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาใครมาใส่นะครับและมันมี costume นะดูดิเห็นไหม เออน่ารักน่าชังกันเลยทีเดียวเชียวครับแต่อันนี้ต้องเติมเงินซื้อเอาเนาะ ส่วนสิ่งก่อสร้างอื่นๆก็มีเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมลองคลิกเข้าไปดูก็ได้ด้านซ้ายล่างจะมีรูปการ์ดอยู่เห็นไหมคลิกเข้าไปอีกทีเราจะเห็นว่าที่เนี่ยใครสามารถมาช่วยได้ไม่สามารถที่จะเอาคนเมื่อกี้มาช่วยงานที่นี่ได้นะครับคือเขาจะมีความถนัดที่แตกต่างกันไปส่วนเสริมต่อมาข้างๆกันครับจะมี shipping กับ request นะครับแต่ว่า request เนี่ยจะเปิดมาก่อนนะ request ก็คือการส่งของให้กับประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านเรานั่นเองครับตอนนี้ก็มีน้องหัวชมพูคนเดียวนะฮะถ้ามีของก็ส่งไปได้เลยครับจะได้รับรางวัลแล้วก็ได้รับหัวใจด้วยนะครับถ้าเกิดว่าสนิทกับน้องมากขึ้นน้องเขาก็จะปลดล็อกข้อมูลให้เราอ่านมากขึ้น ส่วนอีกเมนูหนึ่งคือคำสั่ง shipping นะครับอันนี้คือเขาจะมีของให้เราขนส่งไปทางเรือครับซึ่งช่วงแรกเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีน้องๆเขาก็กลับมาแล้วนะครับดูเป็นไงขนของกลับมาเพียบเลย ส่วนเสริมอีกอันนึงจะปลดล็อกตอนเลเวลเก้านะครับผมเขาจะพาเรามาที่นี่เลยเป็นแท่นบูชาของคนที่มันมาช่วยงานของเราในเกาะนี้นี่แหละนะครับเขาต้องการให้เราสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมส่วนใหญ่แล้วก็ใช้แค่เงินอย่างเดียวอ่าเดี๋ยวลองสร้างดูเลยก็ได้ อ่าไว้ตรงไหนดีไว้แถวๆนี้แหละ โอเคนะครับแล้วก็รอสองนาทีนะครับขี้เกียจรอกดบัตรเร่งความเร็วไปเลยก็แล้วกัน โอเคดูซิอ่าเขาจะให้เราเอาพวกไอเทมที่เราไปขนส่งทางเรือมาเมื่อกี้จำได้ป่ะมันจะเป็นไอเทมแปลกๆนั่นแหละเราสามารถที่จะเอามาสร้างที่นี่ได้นั่นเองครับผมส่วนต่อมานะครับจะเป็นกาชาปองนะดูด้านขวาบนได้เลยที่เป็นรูปกล่องนะครับผมซึ่งเราจะมีตั๋วที่ได้ฟรีมาจากในเกมอยู่แล้วครับได้ประมาณ สามสี่ ตั๋วจริงๆได้มากกว่านี้แหละแต่เล่นไปเรื่อยๆนะครับสุ่มแล้วได้อะไรใช่ไหมมันจะได้เป็นของตกแต่งในเมืองนั่นเองครับอ่าอันนี้ได้ rank B ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าที่ดีที่สุดในนี้รู้สึกจะเป็น rank A ใช่ป่ะโอ้ไม่ไม่ rank S เลยครับโอ้โหสวยมากอ่ะเปิดต่อเปิดต่อเอาอีกสักอันนึงดูซิมีอะไรเอ่ย rank B เหมือนเดิมจ้า ของที่เราเปิดกระชับองได้มาเนี่ยก็กลับไปที่รถเข็นก็ได้ครับแล้วดูเมนูที่สามด้านซ้ายอ่ะนี่ไงที่เราเปิดกระชับองได้เมื่อกี้ใช่ไหมแต่ผมจะบอกว่าก่อนนั้นเนี่ยผมแอบเปิดไปรอบหนึ่งได้อันนี้มาครับเป็นสีทองครับผมอ่ะลองวางดูสิ โอ้เดี๋ยวนะมี frame rate กระชากด้วย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นว่ามันจะมีแต้มอยู่ด้านซ้ายบนที่ผมไม่ได้พูดถึงก่อนอันนี้แต้มนี้เหมือนกับว่าเป็นค่าพลังของเมืองอ่ะยิ่งมันสวยงามยิ่งมันมีค่าพลังเยอะเนี่ยมันก็จะปลดล็อกคอนเทนต์มากขึ้นนะครับอย่างเช่นเรื่องของการอัปเกรดอะไรเงี้ยคือนอกจากจะดูเลเวลของเราแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องดูแต้มนี้ด้วยนะครับผม ทีนี้พอเราเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยเมืองของเรามันจะกลายเป็นช่วงกลางคืนเห็นไหมครับถ้ากลางคืนเมื่อไหร่ครับลองแวะไปดูด้านซ้ายของเกาะนะครับเราสามารถที่จะดินเนอร์ได้นั่นเองครับแต่ว่าเราจะต้องทำอาหารมาก่อนนะถ้าเกิดว่าไม่มีอาหารเนี่ยก็อยู่ข้างๆกันเลยตรงนี้ตรงนี้เนี่ยแหละคือที่ทำอาหาร เข้ามาแล้วก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะทำเมนูอะไรครับเดี๋ยวผมทำอันนี้ก็แล้วกันเนาะเขามีบอกวัตถุดิบไว้ชัดเจนเลยครับก็กด cook ได้เลยครับแล้วก็กดให้มันโดนตรงกลางนะครับจะได้อาหารสองเท่า การปลดสูตรล็อกทำอาหารนะครับท่านผู้ชมก็คลิกที่สูตรอาหารได้เลยแล้วกด go research นะครับและเขาก็จะไม่มีบอกนะครับว่าเราจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างท่านผู้ชมต้องมั่วอย่างเดียวอาจจะต้องคาดคะเนนิดนึงไงว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วเราก็ใส่เข้าไปตามที่เขาบอกแล้วกด research ถ้าเกิดว่าไม่สำเร็จก็จะขึ้นอย่างนี้แต่เขาจะมีบอกนะครับว่าเราจะต้องใช้อะไรและไม่ต้องใช้อะไรนั่นเองครับแล้วก็ มั่วแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอสูตรที่ถูกต้องนั่นเองครับ ส่วนใครที่ขี้เกียจมั่วเองผมมั่วมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสูตรที่เราพยายามทำเมื่อกี้ตอนนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง chicken corn soup ใช้ สาม อย่างนี้นะครับ fried chicken ใช้แค่ สอง อย่างนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น fried dogs นะครับ ก็จะใช้ สาม อย่างนี้ครับหลังจากนั้นเราก็มาทานอาหารกันได้เลยนะครับ แต่ว่าจะต้องเรียกคนมาก่อนนะ กดด้านซ้ายบนนะครับผมแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะพาใครมานะครับ แล้วเขาก็จะมีบอกด้วยว่าเขาชอบอะไร เช่นเขาบอกชอบ sweet ของหวาน งั้นเราก็เอาของหวานให้เขาเนี่ยนะครับ เราจะได้รับโบนัสมากขึ้น แค่นี้แหละครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ชวนคนอื่นมาดินเนอร์สุดหรูหราหมาเห่าโฮ่งๆ และถ้าเกิดใครไม่ชอบกลางคืนนะครับ เราก็สามารถกลับไปนอนที่บ้านได้นะ คือคลิกที่บ้านได้เลยหลังจากนั้นก็คลิกที่เตียงหรือว่าปุ่มที่เป็นรูปหมอนด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะไปหลับไปนอนครับ และเดี๋ยวฟ้าก็จะสว่างทันตาเห็น เป็นไง ตอนนี้ก็สว่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลักๆของเกมนี้ช่วงต้นก็จะมีราวๆนี้นี่แหละครับผม อ่ะ ก่อนจากลากันไปเราไปดู option บ้างครับ กดที่เมนูด้านขวาบนได้เลย จะเห็นว่าในอนาคตเขาจะมีอะไรบางอย่างมาใส่ไว้อีกเพียบเลยนะ ตอนนี้ก็ทดสอบอยู่มีแค่นี้นี่แหละครับ แล้วก็กดคำสั่ง setting ได้เลย ในเนี้ยก็จะมีเรื่องของการปรับภาษา ซึ่งยังไม่มีภาษาไทยนะครับ มีแค่อังกฤษกับจีนเท่านั้นครับ เสียงพากย์ก็เช่นเดียวกันนะครับ อังกฤษกับจีนนะครับผม ส่วนเรื่องของกราฟิกเนี่ย เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับ เขาก็จะมีให้เราปรับเลย ไม่ว่าจะเป็นต่ำหรือว่าสูงสุดที่ ultra นะครับ หรือว่าจะปรับเองด้วยคำสั่ง customize ก็ได้ ที่มีให้ปรับก็คือความละเอียดของหน้าจอนะครับ คุณภาพของเงา ลบรอยหยัก แล้วก็พวกแสงฟุ้งฟิงใช่ไหม แล้วก็ frame rate นั่นเองครับ ส่วนใครที่มี item code แล้วก็มากรอกที่ redeem code ได้เลยครับ